ทะเบียนเป็นผู้เข้าร่วมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกสักครู่การแนะนำตัวของคณะทำงาน ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลเช่นเดียวกันนะคะนายพัชรพลสังขไพฑูรย์นะคะ แล้วก็ต่อจากนายสุรัตน์ลายจันทร์แล้วก็ท่านพันตำรวจเอกธัญญาสังสินชัยผู้กำกับนะคะแล้วก็ นายอรุณสุขน่วมนะคะท่านยุติธรรมจังหวัด หลังจากนั้นก็จะเป็น
พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองห้าหกสอง ให้หมวดสี่ให้มีการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน ผม ในฐานะคนที่อยู่ระโนดก็ ชวนคนที่มีจิตอาสาร่วมกันเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ย ของ ตำบลระโนดประจำสถานีตำรวจภูธร ระโนด เพื่อแก้ปัญหาเป็นทางเลือกกระบวนการทางเลือก ยุติธรรมทางเลือก ให้กับพี่น้องใน อำเภอระโนด เพื่อลดการ ทำคดีการร้องเรียนถึงศาล โดยเปิดโอกาสให้คู่กรณีทั้งสองได้มาไกล่เกลี่ยกัน ตามกฎหมายตามพรบไกล่เกลี่ย ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดได้ สามสี่ เดือน มีมาเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์เนี่ย เจ็ด เจ็ดราย แล้วก็เราทำสำเร็จไปแล้วที่มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน เกิดความพึงพอใจเนี่ย สูงสุดสามราย และขณะนี้ ประชาชนเนี่ยผู้มาร้องขอให้ศูนย์ทำการไกล่เกลี่ยนี่สี่รายอยู่ระหว่างการดำเนินการ อยู่ครับ ครับอันดับแรกครับศูนย์ไกล่เกลี่ยของเรานี่ตั้งอยู่ที่สถานีตำรวจ ภูธรระโนดนะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของ อำเภอระโนด เพราะฉะนั้นนี่ การใช้บริการที่ศูนย์สถานที่หรือทำเลของเรานี่เหมาะเหมาะสม แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนต่างๆให้ทราบถึง การเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยอย่างนี้ ก็ทำให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการนะครับแล้วก็ขณะนี้มีเปิดการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ทางการสอบสวน ก็ได้เริ่มแล้วและวันนี้นะครับเราก็ได้เปิดเป็นทางการ วันที่วันที่เจ็ดสิงหาที่วันนี้นะครับได้เปิดเป็นทางการซึ่งก็ได้เชิญท่านสส ชนภัทรนาคสั้วนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนศูนย์ไกล่เกลี่ยให้เกิดขึ้น ได้มาทำพิธีการเปิดและเชิญท่านนายอำเภอเชิญยุติธรรมจังหวัดเชิญท่านผู้กำกับนะครับพร้อมด้วยประชาชนนะครับที่ เห็นความสำคัญของการไกล่เกลี่ย ได้มาร่วมพิธีในการเปิด แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะมี คณะทำงานมาบริการรับเรื่อง ตามเวลาราชการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกวันนะครับ
ลำดับขั้นตอนต่างๆก็มีประมาณนี้นะคะ ก็
รับยาไปแล้วทำไปทิ้ง ก็เหมือนเดิมอีก ที่อำเภอของเรานะผมจะเชิญทางชลประทานทางเจ้าท่านะได้เข้ามาร่วมด้วยได้ รับรู้และรับทราบ
อยากให้ได้มาพบกับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสิ่งแรกเลยผมอยาก กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ ผมทำอย่างเต็มที่ยังไงก็ ด้วยคนด้วยให้มองผมว่าเป็นน้องคนหนึ่ง
ในเรื่องของความไม่พร้อมเรื่องของ ความเป็นจนเรียนจบชั้นม หกใช่ไหมท่าน นะที่ที่ที่เห็นผมเห็น นะเดี๋ยวหลังจากนี้
นะคะตอนนี้ท่านสสนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสงขลาเปิดศูนย์ในครั้งนี้ จากน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านระโนดตอนนี้ อยู่ผ่านการอบรมนะคะมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ปรึกษากันตรงนี้บางครั้งเรื่องราวก็จะได้จบลง บัญชรค่ะ
ดวงดอกไม้
ดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับน้องๆ ก็มาแล้วด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะ
รองประธานคณะทำงาน ดรนายนาโงศิริเลขานุการ ร้อยตำรวจโทโกวิทสังน้อย ร้อยตำรวจตรีจารึกบุญศรีคณะทำงาน พันตำรวจโทโสพล ร้อยตำรวจโทอานันต์สะอาดคณะทำงาน นายคมสันสุขจันทร์ภักดี เชิญเชิญข้างหน้าครับ คณะทำงานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจเกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจภูธร ระโนดประจำสถานีตำรวจภูธรระโนด เพื่อสร้างความ ยุติธรรมให้แก่ประชาชนโดยทั่วถึง ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแห่งนี้ ได้เริ่มบริการประชาชนตั้งแต่ชน จำนวนทั้งสิ้นเจ็ดคำร้อง ได้ดำเนินการ
ว่าจะต้องมาเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยในที่นี้ก็ตัวผมเองก็ตอนแรกก็ศึกษา ว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยมีหน้าที่ เหตุบางเหตุสามารถจบได้จากศูนย์ไกล่เกลี่ยตรงนี้ นะฮะก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หรือกระบวนการทางกฎหมายทุกๆอย่างมันแก้ไขได้จากศูนย์ไกล่เกลี่ยก็ยังไงผมก็ อยากจะฝาก พี่ๆผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะฮะที่ที่อยู่ ในทำงานในศูนย์ไกล่เกลี่ยไม่ว่านะฮะเหมือน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก นะฮะอย่างผมเองอะไรที่ผมทำได้ จากศูนย์ไกล่เกลี่ยก็ให้พี่ปูหรือท่านผู้กำกับผมขอชื่นชมและแสดงความยินดี กับศูนย์ไกล่เกลี่ย ข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจภูธรระโนดที่ได้ร่วมแรงร่วมใจดำเนินงานเพื่อชุมชนอย่างมีคุณภาพ
ท่านใดที่จะถ่ายภาพนะคะก็ขอเรียนเชิญ
เลยใช่ไหมครับพี่
ทำเลยทำเลยครับ อ่า ถือว่าเปิดเป็นเป็นทางการแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะก็ศูนย์ไกล่เกลี่ยตอนนี้ก็จริงๆมันก็เป็นนโยบาย ที่มันเพิ่งเกิดใหม่นะฮะเพื่อไกล่เกลี่ยปัญหาข้อพิพาทของประชาชน ซึ่ง ในอนาคตก็มันจะต้องมีประจำทุกโรงพักนะฮะเพื่อก่อนเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอะไรที่ทางศูนย์ไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหาได้ก็คือขออยากมันจะได้จบที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายครับ ที่ช่วยประชาชนได้เลยก็คือในกรณีบางครั้งเกิดข้อพิพาท บางครั้งบางคราวการไกล่เกลี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญ จริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันมันจบสิ้นแต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยมีตัวกลางบางทีก็เมื่อก่อนก็อยู่ในโรงพักสถานีตำรวจตำรวจบางครั้งก็มีภาระหน้าที่แต่ปัจจุบันหน่วยงานนี้มันได้เกิดขึ้นมาเพื่อไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆให้กับ ชาวบ้าน ได้เคลียร์กันปัญหากันจบคือพูดภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือเคลียร์ปัญหากันให้จบก่อนเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายครับประชาชนสิ่งแรกเลยก็เหมือนที่บอกครับว่า เขาจะได้การเคลียร์ปัญหา การไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆก่อนเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายตรงนี้ครับคือตรงนี้มันเป็นงบประมาณของส่วนกลางอยู่แล้วซึ่งจริงๆในอนาคตก็ที่ได้ทราบมาก็ มันจะต้องมีทุกทุกโรงพักเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปัญหาของชาวบ้านก่อนเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายในอนาคตซึ่งมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นผมเองอยู่แล้วที่ผลักดันเพราะว่า ภาครัฐก็ตั้งใจผลักดันเพื่อแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้วครับ บางครั้งกรณีข้อพิพาทต่างๆเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้อง ขึ้นโรงขึ้นศาลกัน บางครั้งเรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยตรงนี้ที่จัดตั้งขึ้นมาจัดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับชาวบ้าน อย่างน้อยอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ว่าในวันนี้เรามีหน่วยตรงนี้แล้วที่จะแก้ไขให้ปัญหาให้ชาวบ้านก่อนที่ชาวบ้าน จะไป ขึ้นโรงขึ้นศาลกัน อย่างน้อยอยากให้ชาวบ้านได้รู้ว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยตรงนี้ก็สามารถแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านได้เหมือนกันครับ
อะไรพวกนี้ ที่กู้ไปแล้วก็ไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเงินกู้ทั้งนั้น
ส่วนใหญ่
กลุ่มออมทรัพย์ ออมทรัพย์หมู่บ้านออมทรัพย์ชุมชนออมทรัพย์
ชมศูนย์ด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ศูนย์ไกล่เกลี่ยในในจังหวัดนี้มันมีอยู่กี่ โรงพัก
แต่เป้าหมาย
อาสมัครของเนี่ยของ ไอ้คณะทำงานเนี่ยมานั่งอยู่ทุกทุกวันตามเวลาราชการ ไกล่เกลี่ยโดยผู้ที่ผ่านการอบรมการไกล่เกลี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยท่านจบยังไงท่านช่วยอธิบายนิดนึง
คือเอาเอาเริ่มต้น พอเป็นสังเกตนะครับ
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนมีสองส่วนคือคณะทำงานบริหารศูนย์ไกล่เกลี่ย
แล้วดูจากพรบงบประมาณว่า กระทรวงยุติธรรมนี่ได้ตั้งกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้ตั้งงบประมาณในส่วนนี้ไหมถ้าไม่มีปุ๊บ ท่านสสก็ถามว่าแล้วกรมคุ้มครองสิทธิ์ทำไมไม่ตั้ง อ่างบประมาณให้ตามพรบ
เหนื่อยพี่ เหนื่อยมาก สาให้ช่วยกันเกินเกินไว้ว่า เดี๋ยวเราค่อยประสานงานกับ ทุกๆ